ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ กับโครงการเปิดโลกลานเกียร์ ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวดิฉันแค่ขอ กล่าวรายงานนะคะ อย่างเป็นทางการ เรียนท่านคณบดี ท่านวิทยากร และผู้เข้าอบรมผู้มีเกียรติทุกท่าน เปิดโลกลานเกียร์เป็นโครงการที่ดำเนินการตามพันธกิจของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในด้านการถ่ายโอนองค์ความรู้ทางวิศวกรรมให้กับสาธารณะเพื่อพัฒนาสังคมไทยไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อถ่ายโอนองค์ความรู้ทางวิศวกรรมที่เหมาะสม สู่สังคมทุกระดับ และเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือและสังคมแห่งการเรียนรู้ ระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์กับองค์กรภายนอกหรือกับชุมชน ในวันนี้นะคะเป็นการอบรมเรื่องการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ UAV กับระบบงานแผนที่และการบินตรวจการ โดยการอบรมในวันนี้จะแบ่งเป็นสองช่วงนะคะ ประกอบด้วยการบรรยายในเนื้อหาเชิงทฤษฎี และการนำเทคโนโลยี UAV มาใช้ในภาคพลเรือน ในช่วงการสาธิตการบิน UAV จะทำการสาธิตณสนามกีฬา บริเวณหน้าบรมรูปพระ หน้าพระบรมรูปสองรัชกาล โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิสามท่าน ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรรเพชญ ชื้อนิธิไพศาล อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสำรวจ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณพีศรีวารีรัตน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท สยาม UAV Industry จำกัด และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธราวุฒิ บุญเหลือ คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ผังเมืองและนฤมิตศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โครงการเปิดโลกลานเกียร์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของโครงการ ในการจัดกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งปีนะคะ ประกอบด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง และบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ทั้งนี้โครงการเปิดโลกลานเกียร์มีกำหนดจัดกิจกรรม อบรมในเนื้อหาวิศวกรรมศาสตร์พื้นฐานจากหลากหลายสาขาเป็นประจำทุกเดือน โดยผู้สนใจสามารถติดตามข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอ็น จี ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โดยคลิกมาที่โครงการเปิดโลกลานเกียร์ และในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรบุญสม เลิศหิรัญวงศ์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ขึ้นกล่าวเปิดการอบรมในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน คณาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ท่านวิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรรเพชญ เชื้อนิธิไพศาลนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชา วิศวกรรมสำรวจของที่นี่นะครับ คุณพีศรีวารีรัตน์กรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม UAV อินดัสทรีจำกัด ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธราวุฒิบุญเหลือนะครับท่านคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ผังเมืองและนฤมิตศิลป์จากมหาวิทยาลัย มหาสารคาม ท่านผู้เข้าร่วมรับการ สัมมนาทุกท่าน เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับซึ่งถ้าใครเคยมาร่วมโครงการนี้แล้วเนี่ยก็เห็นว่าหยุดหายไปช่วงหนึ่งช่วงน้ำท่วม เดือนตุลาคม พฤศจิกายนธันวาคมช่วงนั้นนี้โครงการเปิดโลกลานเกียร์นั้นเรามุ่งเน้นไปในการกอบกู้ภาคอุตสาหกรรม เราได้คิดค้น สารละลายขึ้นมาแล้วก็นำไปช่วย เอส เอ็ม อี มากกว่าร้อยโรงงาน ในครั้งนั้นเราใช้เงินไปกว่าสองล้านบาทแต่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานใหญ่ๆนะครับผมขออนุญาตเอ่ยคือทางบริษัท เอ เอส และปตท.แล้วก็ธนาคารกรุงไทย เปิดโลกลานเกียร์นั้นได้จัดอบรม อบรมช่าง อบรมวิศวกรตามโรงงานต่างๆที่ประสบอุทกภัย ให้สามารถจะฟื้นฟูเครื่องจักรด้วยตนเอง แล้วก็มอบสารละลายที่เราคิดค้นขึ้นมานั้นโดยการสนับสนุนจากหน่วยงานที่ผมได้กล่าวมาแล้วนั้น โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น สารละลายดังกล่าวนั้น ทำไมต้องคิดค้น ที่ผ่านมานั้นเราใช้เบนซินใช้น้ำมันก๊าซกันแล้วมันทำลายต่อสภาพแวดล้อมและกับผู้ใช้งาน บริษัทที่ใหญ่หน่อยก็สั่ง solvent จากต่างประเทศเข้ามา ราคาแพงมากๆนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถแก้โจทย์ปัญหาความเสียหายจากอุทกภัยได้ เรากลับมาในวันนี้นั้นก็มาในบรรยากาศเดิมๆคือเรื่องของการที่ เข้าสู่วัตถุประสงค์ของโครงการคือการที่จะ เอาความรู้พื้นฐานทางวิศวกรรมศาสตร์นั้นเข้าสู่สังคมไทย ภายใต้แนวคิดที่ว่าศาสตร์ด้านวิศวกรรมนั้นเป็นศาสตร์พื้นฐาน ทุกคนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ และถ้าสังคมไทยก้าวถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนั้น คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมั่นใจว่าสังคมไทยนั้น จะเป็นสังคมที่สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน การดำเนินการในวันนี้นั้นผมเองรับทราบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ เทคโนโลยีอวกาศก็อาจจะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งอาจจะสูงนิดนึงสำหรับ คนที่ ใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่เกี่ยวกับวิศวกรเท่าไหร่นักแต่ถ้าได้รับทราบความรู้แล้วนี้ในในอนาคตอันใกล้นี้นั้นเนี่ย เทคโนโลยีนั้นอันนี้เนี่ยที่เราคุยที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คงท่านก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ผมเองอยากจะ เอ่อเรียนว่าการอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้เชิงปฏิบัติการคือว่า รับทราบจากการรายงานว่าจะมีการไปทดสอบบินกันที่สนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหน้าสนามหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สองรัชกาลนะครับก็ไม่ไกลจากที่นี่เดินออกจากหน้าคณะไปข้ามถนนไปก็ถึงแล้วนะครับนะ เอ่อเป็นการอบรมในหัวข้อการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศอากาศยานไร้คนขับนะครับหรือเรียกว่า UAV นี่ใช้กันมากทีเดียวจริงๆเราทำมาเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ ทางฝ่ายทหารเองก็ทำร่วมกับภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าในในการที่จะใช้ขับเคลื่อนกันนะครับ แต่ในวันนี้นั้นเราจะประยุกต์ใช้กับระบบงานแผนที่และก็การบินตรวจการ ซึ่งคาดว่า ผลจากการ อบรมในวันนี้นั้นเนี่ยน่าจะให้ความรู้ พวกเรานะครับเกี่ยวกับเครื่องบินที่อาศัยการบังคับระยะไกลจากฐานภาคพื้นดิน ซึ่งอาจจะใช้การบังคับด้วยคนหรือกำหนดแนวบินด้วยคอมพิวเตอร์ควบคุม สำหรับ UAV ที่ภาคพลเรือนสามารถนำมาใช้งานได้จะมีขนาดค่อนข้างจะเล็กนะครับและมีความสามารถในการติดกล้องถ่ายรูปหรือวิดีโอเพื่อใช้ในการบันทึกภาพระหว่างบิน ด้วยเหตุนี้จึงสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในงานต่างๆโดยเฉพาะงานตรวจการงานเฝ้าระวังหรืองานสำรวจสถานการณ์ต่างๆจากภัยพิบัติ หรือภัยธรรมชาติ อยากจะเรียนสำหรับหลายท่านที่อาจจะเพิ่งมาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬา แห่งนี้เป็นอาจจะเป็นครั้งแรกนะครับเราเอง พยายามใช้ สถานที่ของเราเนี่ยในวันหยุดคือต้องรบกวนเวลาท่านในวันหยุดเพราะวันธรรมดาจันทร์ถึงเสาร์นั้นเนี่ย เกือบทุกห้องเรานั้นเป็นห้องที่ใช้ในการเรียนการสอนหมดปัจจุบันนี้เรามีนิสิตทั้งคณะรวมแล้วประมาณ ห้าพันห้าร้อย คนนะซึ่งเยอะมากทีเดียวนะครับเป็นปริญญาตรีประมาณ สามพันห้าร้อย ปริญญาโทเอกประมาณ สองพัน ซึ่งนั้นการเรียนการสอนจะเยอะมากในวันเสาร์อาทิตย์เราพอจะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะใช้โหลดห้องเรียนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับนั้นไอ้สถานที่ต่างๆเราถึงพยายามที่จะเอา ทรัพยากรเราทั้งคณาจารย์ทั้งสถานที่เนี่ยมาใช้ในวันหยุดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมเองอยากจะเรียนว่าการอบรมที่ผ่านมาเนี่ย เนื่องจากไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับถ้ามีข้ามภาคบ่ายเราก็จะเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับถ้าไม่ไม่มีข้ามภาคบ่ายเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องแค่อาหารว่างเท่านั้น ทั้งหมดนั้นเป็นเงินรายได้จากของคณะวิศวจุฬาทั้งหมดนะครับไม่มีการใช้งบ แผ่นดินใดๆทั้งสิ้น นั่นจะเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราต้องการรับได้รับการสนับสนุน แล้วจัดในปีแรกปีถัดมาก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆและคิดว่าในปีนี้จะมีหน่วยงานที่เห็นความสำคัญต่อการพัฒนาสังคมไทยนั้นเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเพิ่มขึ้นนะครับนะในปีที่ผ่านมารอบปีที่ผ่านมาตรงปีนี้ก็ยังสนับสนุนต่อคือการไฟฟ้า นครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและก็บริษัทโตโยต้านะครับคาดว่าคงมีมาเพิ่มภายในปีนี้แล้วก็ท่านใดที่พอที่สนับสนุนได้และเห็นความประโยชน์ของโครงการนี้แล้วเนี่ยคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็ยินดีนะครับที่จะรับการสนับสนุนผมเองคง เอ่อค่อนข้างที่จะ ยินดีนะครับที่มีผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ในหัวข้อการสัมมนาในวันนี้ค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วก็อยากจะ ฝากที่หนึ่งว่าถ้ามีโอกาสแล้วเนี่ยแวะเวียนดูในคณะวิศวกรรมศาสตร์เห็นส่วนใดที่น่าที่จะปรับปรุงนะครับน่าที่จะพัฒนานั้นเนี่ย ท่านเข้าไปในเว็บไซต์คณะและจะมีช่องช่องหนึ่ง ส่งถึงคณบดีได้โดยตรงนะครับเป็นเรื่องลับตรงมาที่ผมเลยนะครับเราจะนำข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นท่านนั้นเนี่ยมาพัฒนาเพราะสถาบันการศึกษาแห่งนี้นั้นเนี่ยวันนี้นี้ท่านเองอาจจะมีโอกาสหรือว่ายังไม่มีโอกาสเข้ามาศึกษาแต่ผมมั่นใจว่าบุตรหลานเพื่อนลูกเพื่อนหลานเรานั้นเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรานั้นเนี่ยมีโอกาสเข้ามาในสถาบันแห่งนี้แน่ๆนะครับซึ่งเราจะครบหนึ่งร้อยปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือในปีหน้านะครับถือเป็นสถาบันวิศวกรรมศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็อาจจะอายุมากที่สุดนะครับผมขออนุญาตใช้เวลาเท่านี้แล้วก็ขอ เอ่อให้การอบรมในวันนี้เนี่ยประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ทุกประการนะครับและก็ขออนุญาตเปิดการอบรม ภายใต้โครงการเปิดโลกลานเกียร์ในหัวข้อการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับหรือว่า UAV กับระบบงานแผนที่และการบินตรวจการณบัดนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านคณบดีค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญวิทยากรท่านแรกนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรรเพชญ ชื้อนิธิไพศาล ภาควิชาวิศวกรรมสำรวจ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ตาม หัวข้อ อบรมวันนี้นะครับ เรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี อากาศยานไร้คนขับหรือ UAV นะครับกับในงานแผนที่แล้วก็งานบินตรวจการทั่วๆไป นะครับ ก็ในตามโปรแกรมเนี่ยนะครับก็จะมี วิทยากรสามท่านนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยก็คือจะพูดในเรื่องของตัว Introduction นะครับ เรื่องทั่วๆไปนะครับ เกี่ยวกับตัว UAV แล้วก็การนำข้อมูลจาก UAV เนี่ย มาใช้ในส่วนของงานแผนที่เนื่องเนื่องจากว่าตัวผมนั้นเนี่ยอยู่ภาควิชาวิศวกรรมสำรวจนะครับ ก็โดย เรื่องของการเรียนการสอนหรืองานวิจัยนะครับ หรืองานให้คำปรึกษาต่างๆ ก็จะเกี่ยวข้องกับงานแผนที่นะครับ ตัว UAV นั้นเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่จะมา support งานทางด้านแผนที่ได้นะครับ เพราะปกติงานแผนที่เราเนี่ย เราได้มาจากการบินจากที่สูง ใช่ไหมฮะเราหลายท่านคง ได้เคยใช้แผนที่อยู่แล้วนะครับเวลาเราขับรถ นะครับก็ต้องดูเส้นทางนะครับหรือไอ้ระบบ จี พี เอส Navigation System ก็ต้องมีแผนที่แผนที่เป็นเบส ซึ่งในงานแผนที่ปกติเนี่ยเราใช้จากเครื่องบินที่มีคนขับก็คือเครื่องบินลำใหญ่ๆนะฮะหรือจาก ดาวเทียม จากอวกาศ นะครับพอเรามี UAV แล้ว UAV เอ่อ UAV เนี่ยเริ่มต้นจากภาคทหารนะครับฝ่ายความมั่นคงซึ่ง ภาคพลเรือน ไม่ค่อยมีสิทธิ์คือ หมดหมดสิทธิ์ใช้นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีตัว UAV เนี่ยหรือเครื่องบินเล็กๆอะไรเนี่ยนะครับมาถึงพลเรือนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพอะไรต่างๆให้กับตัวเครื่องบินขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับ มา ใช้ประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆได้นะครับงานแผนที่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการประยุกต์ใช้แต่เดี๋ยวอีกสองท่านที่เหลือเนี่ยก็จะมายก ตัวอย่างนะครับว่านอกเหนือจากงานแผนที่แล้วเนี่ยการเอาไปประยุกต์ใช้งานจริง ในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับซึ่งทั้งสองท่านวิทยากรอีกสองท่านเนี่ยก็มีประสบการณ์ตรงนะครับที่ใช้ UAV แล้วก็เอาข้อมูล มาประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆนะครับ ก็อันนี้ก็ตามที่เกริ่นนำนะครับก็ตัวเนื้อหาที่จัดเตรียมไว้ในส่วนของผมเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของเกริ่นนำ UAV ความรู้ทั่วๆไปนะครับเรื่องของการประยุกต์ใช้ดูว่ามันสามารถไปประยุกต์ใช้ในด้านอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ตัวอย่างของ UAV กับงานแผนที่นะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงหรือนำมาใช้อย่างไรกับงานแผนที่นะครับ ตัว UAV นะครับเป็นคำย่อนะครับมาจาก Unmanned Aerial Vehicle นะครับก็คืออากาศยาน ไร้คนขับนะครับก็ตัว พอมันไม่มีคนไปบังคับอยู่บนเครื่องเนี่ยมันบังคับ เครื่องบินได้ยังไงนะครับมันก็คือบังคับจากภาคพื้นดิน นะครับการบังคับ ก็คือแทนที่จะอยู่บนตัวเครื่องนะครับก็คนบังคับก็อยู่บน พื้นดินแทนนะครับ แล้วก็ บังคับผ่านคลื่นวิทยุ นะครับกับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือมีสามารถติดตั้งโปรแกรมการบินให้กับเครื่อง UAV นี้ได้นะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นพวก Auto Pilot คือให้มันบินโดยอัตโนมัติตามโปรแกรมที่เราวางไว้นะครับ จะเล่าที่มาของ UAV นะครับว่ามันเกิด เริ่มต้นกำเนิดมาได้ยังไงนะครับก็ตามที่ศึกษามานะครับใน paper ต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าตัว UAV เนี่ยมันเริ่มมาจากช่วงช่วงยุคสงครามเย็นนะครับ ก็คือช่วงนั้นก็พูดง่ายว่าชาติมหาอำนาจสองฝั่ง ก็พยายามจะสอดแนมอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ไหมฮะ คราวนี้ปกติการสอดแนมเขาก็จะใช้เครื่องบินมีคนขับนี่แหละแล้วก็บินสูงมาก คือเรียกว่ามองมองไม่เห็นเครื่องบินนะนะแต่เครื่องบินก็ติดเทคโนโลยีอะไรต่างๆแล้วมองเห็นภาคพื้นดินต่างๆนะครับ เขาบอกว่าก็คือสมัยก่อนช่วงก็ มีการไปบินสอดแนมโดยใช้เครื่องบินที่เรียกว่า U ยู สอง นะครับ หลังจากนั้นสามปี ที่ที่มีการใช้เครื่องบินเนี่ยในภารกิจพวกเกี่ยวกับสอดแนมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทาง ประเทศมหาอำนาจเขาก็บอกว่าอืมเขาเริ่มมีความคิดว่า คือคือเขาเห็นความสำคัญของชีวิตคน นะครับถ้าเกิดมันมีอันตรายมีอะไรเนี่ย มันเปลี่ยนวิธีการได้ไหมที่ว่าเอาเครื่องบินไปเนี่ย แล้วไม่ต้องมีคนขับ นะครับ ก็เขาก็เลยเริ่มมีแนวคิดว่าเออต่อไปเราจะหยุด คือหมายว่าหยุดการใช้เครื่องบินที่มีคนขับในภารกิจแนวแนวนี้นะครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับไอ้เทคโนโลยีไอ้ดาวเทียมเนี่ยมันยังไม่มี คือคือมีนะแต่ว่ามันยังไม่มีสำหรับไอ้ประเภทสอดแนมพวกจารกรรมสอดแนม High Resolution เนี่ยสมัยนู้นเนี่ยยังไม่มี นะครับมันก็จะเป็นดาวเทียมอื่นๆนะครับก็เลยเกิดจุดเริ่มต้นในการวิจัยพัฒนาว่า เราจะทำ ทางประเทศมหาอำนาจก็ จะ ทำเครื่องบินที่ไม่ต้องมีคนขับ นะครับเพื่อ save ชีวิตของของผู้ปฏิบัติงานนะครับอันนั้นอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็ในช่วง ต้นการพัฒนา UAV ก็จะเป็นอย่างง่ายๆนะครับก็คือ โอเคเอาคนผู้บังคับเนี่ยมาอยู่ภาคพื้นดินนะครับแล้วก็บังคับผ่านคลื่นวิทยุนะครับลักษณะนี้ก็คือต้องมีคนคอยบังคับนะครับมีคันบังคับเหมือนจอยสติ๊กเนี่ยนะครับก็บังคับไป นะครับก็เขาบอกว่ายุคนั้นก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนการบังคับระยะไกลนะครับก็คือเหมือนเรามีรีโมทคอนโทรลแล้วก็บังคับก็คือต้องมีคนประจำตัวควบคุมตลอดเวลา นะครับหลังจากนั้นก็มี พัฒนาการมาอีกนะครับมาอีกรุ่นหนึ่งอีกยุคหนึ่งก็คือ ตอนนี้การบังคับเนี่ยก็ยังบังคับทางไกลอยู่เหมือนกันแต่คนไม่จำเป็นต้องมานั่งเฝ้าคันบังคับตลอดเวลา นะครับก็อาจจะมีการ ใส่โปรแกรม นะครับให้มันบินไปเรื่อยๆหรือพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บคนก็ค่อยมาค่อยเข้ามา take over คือมาบังคับต่อได้ นะครับ ก็จะเป็นยุคของ UAV นะครับอันนี้เขาบอกว่า UAV เนี่ยคือยุคนี้ ไอ้ยุคที่คนต้องบังคับเฝ้าคันบังคับตลอดอันนี้เขาเรียกเหมือนแค่เป็นวิทยุบังคับ นะครับ คราวนี้มาปัจจุบันมันก็พัฒนาไปอีกเขาบอกว่าเป็นจริงๆเขาเขาใช้คำว่า ยู เอ เอส นะครับก็คือเป็น System นะครับ System คือเป็นระบบในการควบคุมการบินเลยนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะเป็น automatic มากขึ้น นะครับก็นอกเหนือจากการ autopilot นะครับ เราอาจจะบังคับสั่งงานล่วงหน้าจากภาคพื้นดินอันนี้ถึงขนาดที่เราฝังโปรแกรมในเครื่องบินเลย นะครับ นะครับก็คือเราเอาโปรแกรมเนี่ยอัปโหลดเข้าไปในเครื่องบินแล้วก็ให้มันทำงานและให้มันสามารถตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ แต่ลักษณะงานพวกนี้เนี่ย ในระดับพลเรือนเนี่ยไกลตัวเรานะแต่นี่คือภารกิจของทหาร นะครับว่าใส่โปรแกรมเข้าไปให้มันบินเองให้มันตัดสินใจเองได้ ผมยกตัวอย่างทำไมต้องตัดสินใจเองได้ บอม นะ การบอมหรือการที่จะทำลายตัวเอง หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ เพราะนั้นมันต้องมีโปรแกรมก็ไปฝังแล้วให้มัน เก่งขึ้นคือ smart ขึ้นจากการแค่บินอัตโนมัติ แต่มันต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างได้นะครับ ก็จะเป็น ยู เอ เอส แต่ของเราคงไม่ถึงขนาดนั้น เพราะพวกนี้เป็น ไม่คือเราไม่ได้ใช้แล้วก็เราไม่มีสิทธิ์ใช้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ขององค์ประกอบต่างๆของ UAV นะครับ ก็จะมีตัวเครื่องบินแน่แน่แน่นอนนะก็ขาดไม่ได้นะต้องมีตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือตัวระบบควบคุม อันนี้เป็นลักษณะเป็น mobile ก็คือรถตัวนี้มีเนื่องจากมันต้องสื่อสารกัน เพราะนั้นการสื่อสารก็ต้องมีการเขาเรียกเหมือนกับเราถ่ายทอดสดอะไรเนี่ยมันต้องมีรถถ่ายนะส่งสัญญาณให้มันสื่อสารกันได้ระหว่างภาคพื้นดินกับตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของห้องควบคุม นะครับ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ระดับที่เราใช้นะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างของพวกภาค ฝ่ายความมั่นคงนะครับ เขาจะใช้ระดับพวกนี้เลยนะครับ เพราะว่าจุดกำเนิดมันมาจากเขานะครับ จุดเริ่มต้นมาจากเขา คราวนี้มาดูว่า ประเภทของ UAV แบ่ง ยังไงได้บ้างนะครับ ก็ถ้าเราไปอ่าน paper หรือไปฟังบรรยายเนี่ย มันจะมีการ classify หรือแบ่งกลุ่ม UAV หลากหลายมากนะครับ ก็ อันนี้ก็ผมก็ยกมานะครับว่าเราสามารถ